สวัสดีครับ วันนี้อีกหนึ่งจุดอีกแล้ว นี่เลยเวลน้อยก็ดับได้ ติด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  แข่งแข่งขันครับ นี่เลย ใช้เวลาแป๊บนึง จึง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  สี่สิบวิโดยประมาณ ไม่ถึงด้วยมั้งเนี่ย อ่ะ ในเครื่อง เข้าเครื่องขันออกวาร์ปเช่นเคย รับเสร็จออกตรงมาหน่อยหนึ่ง <coughs> ไง เนี่ยดูของที่ได้ อัดคลิปแล้วแม่งชอบไม่ตก เป็นปกติ แต่ดูของที่ได้ไม่กี่รอบเองดู ปึ๊บ นะสี่พันนี่หกพันก็หมื่นแล้ว แล้วสี่สิบวิเอง <coughs> อีกรอบไปอีกรอบ ทำไมมันไม่ตก หรือมันเขิดวะ ตุ่มอ่ะ ที่อัดคลิปยังไม่ตกนะ แต่ดูของที่ได้นะตอนไม่อัดคลิป อืมเป็นไง ดีไหม บ๊ายบายแค่นี้แหละ กด ซับสไครบ์ ด้วย